สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ เป็นวันดีอีกหนึ่งวันค่ะ ไปค่ะ ไปข้างหลังกันนะคะ พาเดินชมค่ะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ย สำหรับเราก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ตรงกับวันอังคาร เป็นวันสีชมพู เป็นวันที่ใครๆโชคดี ใช่ไหมคะ วันที่ 1 ของทุกเดือนกับวันที่ 16 แน่ แต่สำหรับเราวันนี้เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน ยินดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดที่ได้รับซองแดงอั่งเปา แต่สำหรับเราวันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่เราได้ถือศีลปฏิบัติ ซึ่งเป็นวันพระค่ะ เราจะปฏิบัติทุกวันพระถือศีลนะคะ และที่สำคัญเดือนนี้เดือนอะไรเอ่ย เดือนแห่งความรักไงคะ เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันพิเศษที่ใครๆรอคอยที่จะสารภาพรักกับใครบางคนหรือเปล่า เราผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้แหละคะ เรารักธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติรักเราค่ะ สไตล์นั้น สำหรับเราไม่รอนะคะ วันแห่งความรัก เพราะความรักของเราเป็นความรักที่ให้มีกับกัลยาณมิตรและมิตรภาพทุกท่านที่จริงใจต่อกัน คือช่องนี้ที่สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ช่องนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการสร้างมิตร ผูกมิตรเพิ่มมิตรที่ดีต่อกัน จริงไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่มีแนวคิดตรงกับเราเชิญค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางของโลกโซเชียลที่เราจะได้มาพบปะรู้จักกัน พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติต่อกัน วันนี้ก็นำบรรยากาศรอบๆบ้านมาให้ดูนะคะ บ่อปลาตรงนี้ นี่ โอ้ย มีตัวช่วยด้วย นำโชคค่ะเพื่อนชีวิต บ่อปลาตรงนี้เราก็เลี้ยงเอง เลี้ยงตามประสานะคะ อย่างน้อยๆก็สดชื่นสบายใจ ตัวเล็กตัวน้อย มันก็เป็นความสุขนะคะ ยามเช้า เห็น ดอกบัวออกดอก ตอนแรกคิดว่าตายแล้วนะคะ ไม่ตายอ่ะ ดอกบัวนะคะ แต่ปลานี่ก็เป็นอาหารของนก เวลาที่เราไม่อยู่บ้านก็จะมีนก น่าจะเป็นนกกระยางนะคะ ที่มาแอบจิกปลากินเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ เดือนนี้เป็นเดือน ที่มี 29 วัน 4 ปีมี 1 ครั้งนะคะ และเป็นเดือนที่ลงท้ายไม่เหมือนเดือนอื่น คือกุมภาพันธ์ จริงไหมคะเพื่อนๆ และเป็นเดือน ที่เป็นจุดเริ่มต้นของคู่รักที่บางคู่ตัดสินใจ เดิน กุมมือเดินไปด้วยกัน เราก็ขออวยพรให้ จับมือและกุมมือเดินไปให้ถึงเส้นชัยนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็อย่าท้ออย่าแท้ นะ ดูแลกันไปด้วยใจที่มั่นคง ด้วยใจที่ผูกพันสำหรับเราไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนเมื่อเข้ามาทักทาย เราก็จะ หยิบยื่นให้ปฏิบัติ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกลับไปให้เช่นกัน เพราะเราคือมิตรภาพ กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันจริงไหมคะเพื่อนๆ อย่างที่เคยบอกไว้ ไม่มีการแบ่งชั้น ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ เชื้อชาติศาสนาเพศวัยได้หมดถ้าดีต่อใจ พูดคุยทักทายกันแล้วไม่มีพิษมีภัยต่อกัน มาค่ะยินดีค่ะ พาเพื่อนๆเดินมาหลังบ้านนะคะ เดินไปเดินมา เนื้อที่มีอยู่แค่นี้ค่ะ วันนี้ตั้งใจทำคลิปค่ะ ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะใส่ชุดขาวถือศีล เป็นแม่ชีเลยค่ะวันนี้ บริเวณหลังบ้านตรงนี้เป็น ผลงานของเราแต่ผู้เดียว ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละหน่อย หลังจากที่กลับเข้ามาหรือไม่ช่วงเช้าของวันหยุด ที่หยุดอยู่บ้านนะคะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัว ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทาย มาผูกมิตร เป็นกำลังใจให้กันและกัน ถึงจะมี เข้ามาเพียงน้อยนิด แต่ก็หวังว่าวันหนึ่งคงถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ ขอแค่มีคนติดตามพันกว่า ก็พอแล้วค่ะ เป็นอะไรที่พอใจนะคะ เพราะตั้งเป้าไว้แค่ยอด 1,000 นิดๆ ทำช่องนี้เพื่ออย่างน้อยก็มีมิตรภาพเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางแค่นั้นเอง ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย จะได้ ทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ บาย เจอกันคลิปหน้านะคะ